นั่นนะครับผู้โชคดีมาแล้วนะครับพร้อมที่จะถูกเชือดแล้วนะบัดนี้เอ้ยไม่ใช่ละโดนถูกเชือดซะเองมากกว่า มากดเลยเริ่มเลยครับมา อยากเห็นผมลำบากมากใช่ไหมมีแต่คนขอไว้ผมเล่นเนสึมาจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นในเซิร์ฟเกาหลีเขาจะเรียกว่านาซิซัสนะครับไม่ใช่เนสึนะครับ <laughs> มาเลย ด่านนี้หลากหลายมากใช่ไหมเยอะแยะใช่ไหมมา ก็มีข่าวแว่วๆนะครับด่านบอสโหมด Unity ใหม่จะมาแล้วด้วย ก็กว่าจะมาเนาะ เอาสลุดโลกไปตั้งหลายโลกหลายขุมเลยเนี่ย <laughs> กว่าจะมา โอ้โหลงมาถึงก็อย่างนี้แล้วอ่ะ <laughs> ไปแล้วรีบวิ่งแล้วคนหล่อย่อ อะไรชอบให้เหรอเป็นญี่ปุ่นหรือไงฮะชอบให้เนี่ย นี่ให้อย่างเดียวเลยมีแต่การให้ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง อะไรอะไรมีกรงเหล็กครับกรงเหล็กจับนกเพนกวินนะครับ ได้โล่ด้วย <laughs> เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ป้องกันอย่างแน่นหนานะครับ มา ตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นอะไรเป็น leader นะเป็นหัวหน้านะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะ ว่าใครจะได้เป็นกันแน่เฮ้ยใช้ก่อนน่ะเรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้วเส้นทางข้างหน้ามันต้องเป็นของข้าเว้ย เก็บไว้ก่อนโอ้โหมีคนเก็บได้แย่ละแย่ละ ต้องขอไปฝั่งนี้แล้วกันห้ามตกเหวเด็ดขาดนะไม่งั้น จบไม่สวยแน่ๆ เฮ้ยเอ้ยนั่นไงตกเหวจนได้โอ้โหหล่อเลย เฮ้ยเร็วๆดีโหลีลานั่น เมื่อไหร่มันจะแก้ให้ไม่ลีลาสักทีฮะแค่นี้ก็วิ่งจะตายอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ <laughs> อยู่ข้างหน้าแล้ว เอาละทีมเอลได้นะโอ้โหเอ้ยไม่ใช่ทีมรัวครับทีมรัว นั่นแหละได้แล้ว มา ขาวนี้แหละ stage ที่3มา อยากเห็นผมลำบากไหมใช่ไหมมา เดี๋ยวจัดให้โอ้โหมันใช้ปืนใหญ่ไปอีกแล้ว โกรธเลยนะครับคราวนี้ไม่สนอะไรแล้วไปไปไป โหตรงนี้ต้นไม้เยอะครับระวังให้ดีเอาครับดิฟดิฟดิฟ รู้จักดิฟน้อยไปแล้วเอ้ยอ้าวโหมีชะงักด้วยเป็นเพราะอะไรอย่างกัน ไปเร็วไปเร็ว เส้นทางอยู่ข้างหน้ารอคอยข้าเสมอเฮ้ยไปก่อนไปก่อนโอ้โหติดอีกแล้ว ควบคุมยากแท้ ยูฮูเรียบร้อยเอ้า <laughs> มืด <laughs> โอ้ไม่น่าเลยอายเขาไม่นั่น โอ้ ไม่ทันแล้วเราต้องโกรธแล้วแหละโกรธกะว่าจะไปโกรธที่น้ำนะครับ โกรธตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ลีลาหน่อยยอมลีลาหน่อย อ้าวเฮ้ยเอาไปทันทีเลยเหรอเอ้า เพิ่งรู้ <laughs> เยี่ยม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 ขอนำไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไปแล้ว bye bye โอ้โหมันพุ่งอย่างนี้ด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อ ไปแล้ว bye bye เฮ้ยตู้เย็นอย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเอ้ยขอไปก่อนเว้ยขอไปก่อน เฮ้ยเกจจะหมดแล้วแย่แล้วแย่แล้ว ต้องรีบไปนะ เอ้ยอย่าเพิ่งเปิดไม่ดีไม่ดีเอาสายยางแล้วสายยางลงมา โดนดีๆนั่นแหละเรียบร้อยนะครับไปข้างหน้านั่นแหละได้กินแล้วครับแท่นนี้เอ้ยไม่ได้ อ๋อไม่มีแล้ว งั้นก็เข้าอันกลางเลยละกันนะรอบนี้ขอรอบชิงหน่อยละกัน <laughs> ขอต้อนรับ5เทพนะ5เทพมาเลย นั่นแหละเทพทั้ง5มาแล้วโอ้โหสีแดง3นะครับสีน้ำเงิน2สีน้ำเงิน2เอ้ยสีน้ำเงิน4ดิเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สีแดง4สีน้ำเงิน1โอ้สลับสีไปไหนเนี่ยเอาละไม่ได้ละมาผู้ชนะต้องเป็นข้าโว้ย เฮ้ยนั่นไงแย่แล้ว <laughs> เฮ้ยอย่าลีลาดิโถรีบไปแล้ว ไปเร็วไปเร็ว สีตัวเองชนะก็ไม่เป็นไร ขอได้ชนะแล้วกันเอ้ยโอ้โห ล่องลอยล่องลอยโอ้โห เฮ้ยเร็วๆเข้า เฮ้ยที่หนึ่งแล้วครับเร็วๆโอ้ติดฟองน้ำโอ้โหมาบึมมาบึมโอ้โหติดฟองน้ำไอ้เร็วๆรีบไปเร็วเฮ้ยไม่ให้ไปถึงแม้จะเป็นพวกเดียวกันเว้ย เฮ้ย คิดจะแซงเหรอฮะ เอ้ยเร็วๆไปแล้วครับเอ้ยเรียบร้อยอ้าว นั่นแหละเรียบร้อยครับโอ้โหคนหล่อทำได้เว้ย โอ้ ใจสั่นเลยเฮ้ย โอ้ไม่เคยตื่นเต้นเลยขนาดนี้เลย โอ้โห มันต้องลำบากนะครับถึงจะได้รับคว้าชัยชนะ แม่จริงๆเลย ในที่สุดนะครับในที่สุดก็เข้าเส้นชัยแล้ว ป้าปิดคลิปป้าพอแค่นี้แหละครับสวัสดีครับเฮ้ยยังก่อน อ้าวได้คูปองด้วยแหลมเลยแต่ว่าได้อันเดียวนะครับ มารอบนี้ขอจริงเอาจังสักรอบนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะเล่นตัวนี้ให้ดู